ในตองก็จะหรือว่าจะให้ตองไปที่อุดรปะ ตองไปส่งน้องที่อุดรได้ไหม
ไผสิมาเป็นหมู่
ก็ไปได้ครับแต่ว่าผมไปส่งแม็กกี้แล้วแม็กกี้ก็ต้องกลับมาส่งผมแล้วผมก็ต้องกลับไปส่งแม็กกี้แล้วแม็กกี้ก็ต้องกลับมาส่งผมอีก
อ่า เออก็ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
บ่ซันเฮงสิก็ได้
อ่า
โอเค
รบกวนเวลาเขานิดนึง
อ่า
เวลาผู้ที่กำลังสร้างบ้านน่ะนิดนึง
อ่า
ไปส่งแหน่พอได้มาเป็นหมู่
อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมป๊อป Indy Smiles นะครับ วันนี้ หลังจากเมื่อคืนผมแกล้งน้องๆครับผมว่าไอเด็กสองตัวมันกำลังวางแผนแกล้งผมคืนแน่เลยไอตองรีบเดินเข้าไปนะไอตองรีบเดินเข้าไปนะ ผมว่า ต้องเตรียมวางแผนแกล้งผมไว้แน่นอนเลย ความรู้สึก ผมจะโดนแกล้งเอาคืนแน่นอนเลย โดนแน่ๆ อุ้ย น้องกำลังซักผ้าครับ ผมว่า ผมเริ่มหลอนๆยังไงไม่รู้ผมมีความรู้สึกว่าผมจะโดนแกล้งคืนยังไงไม่รู้ น้องกำลังซักผ้าอ๋อเป็นแม่บ้านแม่สีเลียน ครับ ผมว่าผมจะโดนแกล้งคืนหรือเปล่า ลองกัน เราสัญญากันนะว่าเราจะไม่แกล้งกันคืน
ครับ
ไม่แน่ใจนะพี่ระแวงมากเลยตอนนี้
ครับ
ในบ้านไม่มีอะไรนะ
อย่างนี้
<laughs> อย่าทำสีหน้า
ไว้ใจได้ เพราะว่าเราจะไม่แกล้งแน่นอน
ทำสีหน้าแปลกๆไงพวกนี้
เรานอนเมื่อคืนเรานอนเราพักผ่อนครับ
โดนอะไรแกล้งวะ พี่
ครับ
ไอ้ล่าแล้วสามมือเขาต้องแยกย้ายกันแล้วตอนนี้เพราะว่า
ผมก็จะย้ายคือกัน
เอาที่พ่อใหญ่ไปใส่
หอยเมื่อตัว
<laughs> ในตองก็จะหรือว่าจะให้ตองไปที่อุดรปะ ตองไปส่งน้องที่อุดรได้ไหม
ไผสิมาเป็นหมู่
ก็ไปได้ครับแต่ว่าผมไปส่งแม็กกี้แล้วแม็กกี้ก็ต้องกลับมาส่งผมแล้วผมก็ต้องกลับไปส่งแม็กกี้แล้วแม็กกี้ก็ต้องกลับมาส่งผมอีก
อ่า เออก็ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
บ่ซันเฮงสิก็ได้
อ่า
โอเค
รบกวนเวลาเขานิดนึง
อ่า
เวลาผู้ที่กำลังสร้างบ้านน่ะนิดนึง
อ่า
ไปส่งแหน่พอได้มาเป็นหมู่
อ่า พูดเลย ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบ อ๋อก็คือต้องหมายถึงว่าไปส่งแม็กกี้ปุ๊บกลับมาก็แม็กกี้ก็มาส่งตองอีก
ครับ ครับแล้วผมก็ต้องไปส่งแม็กกี้อีก
เออเบิดมือเราไม่ได้ส่ง
เบิดมือเราบ่ได้นอนกัน แค่ไปส่งกันอยู่นี่แล้ว
แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกแบบ เวลามาทำงานเนี่ยตอง มาตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วตองก็ไปนอนเลยนะ
ฮะ
ก็คือแบบวันนั้นเห็นนอนอยู่ห้องสงสัยแม็กกี้
ต้องใส่ยัง
ไปยกปูนยกอะไรหนักนะมันเหนื่อยไง
โอ้ยก็ธรรมดาละ
ขนทรายขนอะไรอย่างเงี้ย ยกเสาลงหลอกลงหลุมไม่เคยเห็นน้องเหนื่อยแบบนี้มาก่อนเราทำงานหลายหน้าที่ เพราะช่วงนี้ต้องหาเงิน
ช่วงนี้หลายหน้าที่ครับ
หาเงิน อ่า
อยากเปลี่ยนตำแหน่งหมู่บ้านอยากเปลี่ยนตำแหน่งบอหมู่บ้านนี่
เมื่อวาน อยากจะบอกว่า
อ่า
อยากเป็นผาแดงมากเลยครับปฏิ
เฮ้ยให้บอกว่าเนี่ย
เอาสิ
เมื่อวาน
เอาสักอะไร
เมื่อวานก่อนที่เขาจะซ้อมขบวนพี่โจบอก ผมกำลังจะไปดูกล้องพี่โจบอก ดนตรีอยู่ไหนนักดนตรีอยู่ไหนสามคนน่ะกองยาวน่ะมาซ้อมก่อน แต่พอซ้อมเสร็จพอใกล้จะเข้ารายการแล้วผม
กล้อง
พี่โจบอกว่า วางเครื่องดนตรีก่อนไปดูกล้องไปดูกล้อง ดูกล้องไปดูกล้อง ไปไหม
คือตอน
ใครอยู่เพิ่นบ่ให้เป็นพายแดงอีกอะ
ว่าตอนนี้ก็ต้องแบบว่าทำงานหลายหน้าที่
ใช่ครับเพราะว่าคนเรามันน้อย
ไม่ใช่คนน้อยเราต้องใช้เงินต้องใช้เงินนะจะไงเงิน
นิสัย
ตอนกลางวันอาชีพกรรมกรแบกปูนแบกทราย เอา
แต่ว่ารอบดึกเราก็ต้องใช้หัวคิดนิดนึงว่าเราจะแกล้ง
สู้สู้
Indy Smiles คืนยังไง ก่อนนอน
ขอบคุณโควิดนะครับที่ ทำให้พวกเราได้หยุดพักงานนะครับ แล้วสองคนนี้ไม่ได้แกล้งผมแล้ว
หยุดแล้วก็
สบายดากสบายดาก
เดี๋ยว
เฮ้ยแนนปัญญาพร
เราสบายดัก สบายดัก เดี๋ยว
กลับมารอบหน้า
ฝากหน่อยเอา
ฝากเลยครับว่ากลับมารอบหน้า
เรากลับมาดอกเดี๋ยวสิมีเด็ดกว่านี้อีกอีหลี สิมาอยู่แล้วบ่ต้องว่ากลับมาดอก
เออกันนะ
สิมาอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
เราจะเตรียมแผนมาอย่างดี
บ่เตรียมบ่อีหยังเลย
เอา คุยกันยังไงนี่
แกนฟังหุ่นเดี๋ยวแกนฟังหุ่น
เอามันบ่แม่นจังซั่น
อ๋อ
ก็คือว่าเฮาจะฟ้าเว้าแหม
เดี๋ยวเขาจะหู
คันเว้าเขาสิฮู้ขนาดเรายังบ่เว้าเลยว่าผมจะทำอะไร
ป่าเข้าลงไปกินข้าวโอ้มีแต่คนน้องไส้ผมมีแต่คนรอๆน้องแต่ละคนมีแต่คนนิสัยดี
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนี้ถ้าคลิปพวกถ้าเนาะ
เนี่ย
ถ้าคลิปพวกผมไม่มีคำว่าฝากถึง Indy Smiles นี่ไม่ต้องแปลกใจนะ พวกเราจะเงียบก่อนให้เขาตายใจก่อน
เชื่อไหมว่าเมื่อวานนี้พี่เข้ามาพี่ อัดคลิปมาวันนี้กูจะเจออะไรวะ มันเริ่มร้อนไหม
เฮ้ยยัง
เจ้าร้อนบ่เจ้า
เริ่ มระแวงแล้ว
ไปยื่นตากผ้าอยู่นั่นแหละโอ้ยอัดคลิปมาเสียแม่
เริ่มระแวงแล้ว
นิสัยอีหลี
กูจะเจออะไรไม่เคยเห็นเนี่ยตองไปตากผ้าหรือว่ามันกำลังมีแผน
อ้าวบ่เคยเห็นตากผ้าเลยเงินนั้นเลย
เริ่มระแวงเริ่มระแวงไปเข้าไปกินข้าวไปหักน้องสุคนนั่นละ การเวรต้องระงับการในยองเวรเฮ้ยฝากไปถึงแนนปัญจพรด้วยนะครับ
สาธุเดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
สาธุ
บ่มีสีเขียวอ่อน
เห็นนี่แล้วคิดฮอดเมื่อกี้เลยเมื่อกี้
สีส้ม
เอ้ย
สีดำสีน้ำเงิน
นี่แหละเนี่ยคือแบบแป๊บเลยมันนะ
สีฟ้า
ใจคือ
คืออย่างคือนักโทษ
บอกก็คือนี่ครับ
ตรงไล่ขวางสีคือนักโทษมันบ่
ว่าไล่เสียงงามเลย
เอาเมื่อกี้บอกว่าเทปเล็บ
เอาเลยครับ
เอาก็ยุ่นถิ่นเลย
บริยนต์ขิมมันควง
เนี่ย
iPad ผม
พี่กับน้องมันฝันผู้ใดหุ่นงามกว่ากัน
จัก
เอาอีหลีตามน้ำเสียงตามความคิดตามที่เฮาเคลือบจ้าเอา
โอ้มันต้องผมต้องลองก่อนผมจังสิรู้จัก
บ่แม่นลองความหมายว่าคิดว่าผู้ใดสิหุ่นดีกว่ากัน
บอกก็ลองจับเบิ่งก่อน
เออก็บ่
พูดอ้วน อีก
ฮะ
เอาว่าไปอีก ว่าไปอีก รูปลักษณะเขานะ
เอาปุกลูกกับปีปวงผู้ใดง่ายกว่ากันความคิดของเมื่อกี้
เออเอาเนี่ยเอาความคิดเอา
โอ้ยบ่รู้แล้ว
อ่ะ
เอาให้ลองเดาเบิ่งเดาเบิ่ง
เดา
เดาบ่ถูก
บ่อยากให้เราว่าน้องปังปังครับน้องปังปังกับน้องเชอรี่ผู้ใดหุ่นงามกว่ากัน
เออคืออยู่อันนี้น่าจะเพราะว่า
ผู้ใดหุ่นดีกว่ากันนะน้ำเสียงไหม
แมนแมนแมน แมนแมน
เอาหลับตาฟังดิ
ฟังจากฟังจากเสียงฟังจาก
ก็คือสมมุติว่าเราเป็นคนตาดีหลับตาฟังใช่ไหม
ผู้ใดหุ่นน้อยผู้ใดหุ่นใหญ่จังซี่แหม
อ่า
หลับตาฟังคนไหนจะ smart หุ่น
ฟังน้ำเสียงดอกสินะ
เออ
อ่า
เชอรี่แล้วหุ่นหน่อย
ฮะ
ว่า
เชอรี่อะหุ่นหน่อย
เสียงสิน้ำเสียงมันมา
น้ำเสียง
อันนี้ก็คือมีเหตุผล
อืม
มีเหตุผลน้ำเสียงเนาะเราเมื่อกี้เนาะ
น้ำเสียง
บัดนี้เราคอยเสียงง่ายๆอยู่เพื่อว่าคอยง่ายวะ
เดี๋ยวไปถามมันซุ่มมันผู้สาวนั่นเบิ่งก่อน
นะ
ว่าเจ้าไงบ่
เสียงง่ายๆอยู่เพื่อว่าเลย
เออเอาเสียงเอาตัวกับมีเด้อ
เออ
เสียงหน่อยอะเสียงจะได้นี่
น้องอิหยังคือเมื่อกี้
ตอม
น้องตอม
อืม
แต่ผมฟังเพลงนี้ผมวิ่นหัวผมจะกินหมักส้มกินเลย
ตายไหมแม่
คำพาคำฟังพอดีผู้ใดว่าเสียงใหญ่มันอันนั้นหน่อยเด้ เอาลองคำพากันฟังเสียงหน่อยกัน เสียงกันว่า
จักปีแล้วจักปีแล้วฮะ
นะครับ
จักปีแล้วเพลงนี่โดนเลยดิ
โอ้โดนเลยครับ
โดนเลยดิ คำพ้องคำพาเนี่ยเขาไปเขาสอบไปเปิด ฟังก็ไม่ใช่แหลมนั่นไปจุดบั้งไฟมาฟังนี่ อยากให้มีคนมาลองเวลาเนี่ยไหมเวลาออกรายการไหม
มันบ่มีผมกำลังพยายามหาอยู่
อยากมีมันมีคนลองนั่นไหม หาคนมาลองคู่ไหม
หาคนมาลองหรือหาเมียที่ว่าหาคนมาลอง
บ่หาคนมาลองคู่นี่ล่ะ
หามาเดี๋ยวฟัง
ส่วนหลายขันหมอลำกับหมอลำอีหลีอยู่นี่
ว่าแม่น
ขันลูกทุ่งกับลูกทุ่งอีหลีมันก็เลย
แม่เกียรติ
ไผสิร้องนำผม
ถ้าโตหาได้เด้อคำว่ามาไล่ออนไลน์บ่ต้องออนยากเฮานี่แหละสิเป็นผู้เฮ็ดให้
ไปนิด ชีวิตเป็นผู้ชาย ซ่อนภายใน
เสียงมันใหญ่เกิน
เดี๋ยว เหมือนใจอีแป้นโบยบินถามต้นฉบับเพิ่นได้หรอขี้ใด
กี้ มันมีแอปบอกว่าแอปที่ว่า เอาเพลงที่มันแบบว่าเอาเขาโหลดคลิปจาก YouTube มาแล้วเขาจะแยกเสียงเพลงของ
มี
ยังที่ว่าแยกเสียงเพลงออกจากดนตรีอะนะ
มี
แอปยังวะ
เอาเสียงร้องออกกันบ่
แมนแมนแมน
แอปมอยเซ็ต
มอยเซ็ต
อ่า
พิมพ์เขาในแอปเล่นบ่
แมน
มออยมอยมอยไม่เอกมอยไม่โท
มันเป็นภาษาอังกฤษ
เอาบ่ กูเป็นมาเบอร์
โอ้โห เสียงคุณเพราะมากเลย เสียงเพราะมาก ผมไม่เคยฟังอะไรที่เพราะขนาดนี
มันเป็นเรื่องธรรมดา
้ เพราะมาก
ปกติ
เสียงเพราะมากเลย
คนอื่นเขาไม่ค่อยได้ฟังผมได้ร้องนะ
เสียงคุณโคตรเพราะเพราะอะไรคุณถึงร้อง
เขาไปกันสี่หรอ
เราแต่แหละ โอ้
เอาเข้ามาก็ปวดมาเลย
เศร้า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  ท่านนายห้างครับ ท่านร้องเป็นexample ให้ผมหน่อยครับ
ปกติในห้างจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรนะ
เอามือมาจะไม่กินมือมา
เนี่ย
เอามือมา
บอบอบอ
จะไปต้มน้ำลวกให้
โอ้
ในห้างจะให้วิทยาทานนะครับ คือเพลงนี้มันร้องยากเสียงสูงเสียงต่ำฮะ
ไม่
โอ้แซกโฟดังดี
ในห้างร้องให้หน่อยครับ
กูเป็นเมื่อเปิด
โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
อนุญาต
มันคือแอปอะไรครับพี่คนผมเป็นกีตาร์อย่างนี้เหรอ
เป็นแอปแต่งเพลงครับผม
กระดาษแบน
แอปแต่งเพลงแอปฟังเพลง
กระดาษแบน
กูเป็นเมื่อเบิดแล้ว
น่าสิแม่นครับผม